ทุกคนวันนี้เรามาเล่านิทานต่อกันดีกว่า เพราะว่า part สองเนี่ยก็นานมาแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่านิทานลูกเต๋าใน part ที่สามกัน นิทานลูกเต๋าก็คือเนื้อเรื่องห้าลูกเต๋านะคะในหนึ่งเนื้อเรื่อง โอเค เราก็กำหนดเนื้อเรื่องไม่ได้นะคะ ต้องแล้วแต่ว่าลูกเต๋าเนี่ยเขาจะพาไปทางไหน แล้วก็เราจะมาหมุนวงล้อตอนจบอีกทีนึงว่าจบดีหรือจบไม่ดีนะจ๊ะ อ่ะเริ่มต้นเดี๋ยวเอาลูกเต๋ามาไว้ตรงกลางก่อนอ่ะอันนี้ยังไม่ใช่นะ อันนี้ยังไม่ใช่ ลูกแรกที่จะได้ก็คือ ภูเขาไฟ เฮ้ย เริ่มต้นที่ภูเขาไฟเหรอ เฮ้ย เรื่องนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ เพราะว่ายังคิดอะไรไม่ออก <laughs> รู้แต่ว่าเรามีแมปภูเขาไฟ นี่ นี่ และนี่ก็คือ map นะคะ ซึ่งเป็น map ของ Roblox Studio ที่เขาให้มาเลย เริ่มต้นปุ๊บก็เป็นอย่างนี้เลย และนี่ก็คือภูเขาไฟภูเขาไฟแห่งนี้นะคะ เป็นภูเขาไฟที่กำลังจะปะทุ แล้วไงต่อ เออ จบเร็วนะ แล้วต่อไปลูกที่สอง เออ นี่ยังไม่ได้เริ่มต้นตัวเอกนะ พระเอกนางเอกยังไม่มีนะคะ เริ่มต้นมาที่เกาะเกาะหนึ่งที่ภูเขาภูเขา <laughs> ภูเขาไฟกำลังระเบิด แล้วก็ทุกคนพากันอพยพออกนอกจากเกาะ ออกนอกเกาะ โอเค ลูกที่สองก็คือ เต้ว กล่อง กล่องโอเค โอเค โอเค เกาะแห่งนี้ภูเขาไฟได้ทำการปะทุขึ้นมา ชาวบ้านทุกคนก็พากันอพยพออกไป ทุกคนต้องย้ายที่อยู่ไปอยู่เกาะใหม่ชั่วคราว เพราะว่าเกาะนี้กำลังจะระเบิดแล้ว ภูเขาไฟได้ปะทุออกมา และลาวาก็ค่อยๆเริ่มไหลลงจากภูเขา ทุกคนพยายามขึ้นเรือกันอย่างมีระเบียบ ในขณะนั้นเอง มีผู้ชายใส่แว่นสองคน หิ้วกล่องบางอย่างขึ้นเรือไปด้วย กล่องนี้ไม่มีใครรู้ว่าในกล่องนี้มีอะไร และในที่สุดกล่องนี้ก็ได้ขึ้นมาอยู่บนเรือแห่งนี้ ต่อไปเราจะมาดูกันนะคะว่าลูกที่สามจะเกี่ยวข้องกับอะไร เรื่องเราจะดำเนินไปในทางไหนเรามาดูกัน ลูกเต๋าลูกที่สามก็คือ กระเป๋าเหรอ อืม จะต่อยังไงอะกระเป๋า มันก็คือกระเป๋าเป้ ในขณะนั้นมีนักท่องเที่ยวสาวคนหนึ่ง นักท่องเที่ยวสาวคนนี้ไม่ทันได้เที่ยว ปรากฏว่าภูเขาไฟระเบิดซะก่อน เธอจึงรีบแพ็คกระเป๋า แล้วก็รีบขึ้นเรือไปกับคนอื่นๆ ฮ่า อะไรเนี่ย อุตส่าห์มาเที่ยวทะเลทั้งที ที่ไหนได้ภูเขาไฟดันระเบิดซะนี่ แต่ว่ายังไงก็ตาม ก็ต้องหนีเอาตัวรอดก่อน ทุกคนกำลังเข้าแถวขึ้นเรือ เร็วๆกันหน่อยสิทุกคน เดี๋ยวลาวาก็มาถึงพอดี เดี๋ยวก็ตายกันหมดทั้งเกาะหรอก แล้วพอนักท่องเที่ยวคนนี้ได้ขึ้นมา เขาก็หิ้วกระเป๋าเป้ขึ้นมา แล้วก็มายืนข้างๆกล่องที่ผู้ชายสองคนได้แบกขึ้นมาด้วย นี่คุณคะ ในกล่องนี้มันมีอะไรหรอ มันเป็นความลับครับ บอกไม่ได้ ความลับอะไร ทำไมมันสำคัญนักหรือคะ บอกหน่อยนิดนึงน่ะ ไม่ได้ครับ ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกใครว่าในกล่องนี้มีอะไร โอ๊ย ขี้งกจัง บอกนิดบอกหน่อยก็ไม่ได้ เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ มีอะไรบางอย่าง ฉันได้ยินเสียงมาจากในกล่องอ่ะ ในกล่องมีอะไรเนี่ย ฉันเริ่มจะกลัวแล้วนะ ใช่ระเบิดหรือเปล่าเนี่ย ถึงแม้นักท่องเที่ยวสาวจะหลอกถามผู้ชายแว่นดำว่าข้างในมีอะไร ผู้ชายแว่นดำก็ไม่บอกสักคำ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ อันแรกภูเขาไฟ อันสองกล้อง อันสามเป้นะคะ เรามาดูลูกเต๋าอันที่สี่กันว่าอันที่สี่จะเกี่ยวกับอะไร หนึ่ง สอง สาม แว่นขยายค่ะ หลังจากที่ทุกคนได้ขึ้นเรือกันเรียบร้อยแล้ว เมื่อทุกคนได้หันกลับไปดูที่เกาะ ก็พบว่าเกาะของเขาที่เคยอยู่กัน ลาวาได้ท่วมเกาะไปทั้งหมดแล้ว ต้นไม้บ้านเรือนก็พากันไหม้เสียหายหมด โชคดีที่ว่าทุกคนสามารถอพยพออกจากเกาะได้ทันท่วงที ในระหว่างนั้นผู้ชายแว่นดำสองคนก็เริ่มคุยกัน เฮ้ย ปวดท้องว่ะ สงสัยจะท้องเสีย เรือลำนี้มีห้องน้ำไหมวะ มีมีมี งั้นฉันไปด้วยดีกว่า ฉันก็ปวดท้องเหมือนกัน น่ะ ห้องน้ำน่าจะไปทางนู้นน่ะ ตามฉันมาสิ และชายแว่นดำสองคนก็ทิ้งกล่องเอาไว้ แล้วก็ไปห้องน้ำ เฮ้ย สองคนนั้นไม่ได้อยู่กับกล่องแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าในกล่องนี้มีอะไร ว่าทำไมตอกซะแน่นอย่างนี้เนี่ย แล้วจะเปิดยังไงวะเนี่ย อ๋อ ฉันมีไอเดียแล้ว เรามีแว่นขยายนี่นะ เราจะส่องดวงอาทิตย์นะ แล้วก็ให้มาไหม้ที่กล่องนี้ พอกล่องนี้ไหม้ เขาจะต้องมาเปิดกล่องแน่นอน แล้วเราก็จะได้รู้ว่าข้างในมันมีอะไร ในขณะนั้นไม่มีใครได้ทันสังเกต นักท่องเที่ยวสาวรายนี้ก็หยิบแว่นขยายออกมาจากกระเป๋า แล้วก็ส่องไปที่กล่อง แล้วเมื่อแสงแดดกระทบกับแว่นขยาย ก็เกิดไฟเล็กๆขึ้นบนกล่องอ้าไฟติดแล้ว ไฟติดแล้ว เดี๋ยวฉันต้องรีบซ่อนแว่นขยายก่อน ทุกคนคะ กล่องไฟไหม้ค่ะ เรามาช่วยกันเปิดดีกว่า เดี๋ยวของข้างในพังนะคะ เจ้าของไม่รู้ไปไหนค่ะ มาช่วยกันเปิดกล่องเร็ว <laughs> ความคิดนี้ดีจริง และในที่สุดฉันจะได้รู้ว่าในกล่องมีอะไร เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือลูกเต๋าลูกสุดท้ายแล้ว เรามาดูกันนะคะ ว่าเรื่องราวจะจบเป็นอะไร หนึ่ง สอง สาม ดอกไม้ค่ะ <laughs> เอ๊ะ ในกล่องจะมีดอกไม้ จะดีหรือเปล่าเนี่ย มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า เอาล่ะ ต่อเนื่องนะคะ เราจะมาดูด้วยว่าเรื่องนี้นะคะ จะจบดีหรือไม่ดี เราจะมาสุ่มกันนะคะ ว่าเรื่องนี้จะจบดีไม่ดี หนึ่ง สอง สาม จบดีค่ะ เอ๊จะจบดียังไงดีนี่ <laughs> เมื่อชาวบ้านทุกคนหันมาเห็นว่ากล่องไฟไหม้ก็พากันตักน้ำทะเลขึ้นมาราดไฟจนกระทั่งไฟดับและทันใดนั้นกล่องก็พังและสิ่งที่อยู่ในกล่องนั้นก็คือลูกหมีแพนด้าตัวหนึ่งอันที่จริงแล้วชายแว่นดำสองคนนี้เป็นโจรที่ชอบลักขโมยสัตว์ป่าเอาไปขายอีกทีนึงฮะนี่มันหมีแพนด้านี่นาไอ้พวกนั้นมันขโมยหมีแพนด้ามาจากเกาะแน่เลยใช่ใช่ใช่พวกเราต้องแจ้งตำรวจนะโอ้น่าสงสารหมีแพนด้าเราจะต้องจับพวกขโมยพวกนี้แล้วก็นำแพนด้ากลับไปคืนสู่ป่าไอ้โจรสองคนนั้นมันอยู่ในเรือลำนี้แหละมันไม่สามารถหนีไปไหนได้หรอกเพราะว่าในทะเลนี้มีฉลามด้วยมันคงไม่กล้ากระโดดลงไปหรอกนะใช่ใช่ใช่จับเลยจับเลยและเมื่อเรือมาขึ้นฝั่งแล้วโจรสองคนที่อยู่บนเรือก็ถูกตำรวจจับทันทีในข้อหาลักลอบจับสัตว์ป่านำไปขายเดี๋ยวครับเดี๋ยวยังมีคนนิสัยไม่ดีอีกคนนึงที่ผมต้องจับไปด้วย เอ๊ะใครหรอคะคุณตำรวจฉันเห็นแค่สองคนนะคะไม่มีอีกคนนึงคนร้ายมีแค่สองคนเท่านั้นค่ะคนที่ผมต้องจับด้วยนั่นก็คือคุณนั่นแหละใครนะฉันเหรอใช่แล้วคุณนั่นแหละผมจะจับคุณข้อหาก่อเหตุเพลิงไหม้เอ๊ะคุณตำรวจว่ายังไงนะคุณตำรวจมีหลักฐานเหรอมีสินั่นไงบนเรือได้ติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เอาไว้เป็นกล้องวงจรปิดสามารถมองเห็นทุกคนบนเรือแล้วกล้องนี้ก็สามารถเห็นตอนคุณเอาแว่นขยายส่องเข้าไปที่กล่องทำให้กล่องไฟไหม้สมมติว่าถ้าชาวบ้านดับไฟไม่ทันไฟก็จะไหม้ทั้งเรือและเรือก็จะถูกไฟไหม้ทุกคนบนเรือก็จะตายดังนั้นตำรวจจะต้องจับคุณข้อหาวางเพลิงเรามีหลักฐานเรียบร้อยแล้วคุณไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้อีกฮะฮะอะไรนะเออคือฉันไม่ได้ตั้งใจฉันแค่อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรและในที่สุดโจรสองคนและนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนนี้ก็ถูกตำรวจจับไปขังไว้ในคุก <laughs> สมน้ำหน้าอยากรู้นักว่าข้างในกล่องมีอะไรก็นายทำไมไม่บอกฉันดีๆล่ะถ้าบอกฉันดีๆฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกจะบ้าเหรอแล้วจะไปบอกได้ยังไงล่ะก็ฉันขโมยแพนด้ามาเธอรู้เธอก็ไปแจ้งตำรวจสิก็เพราะไม่รู้นะสิก็เลยโดนตำรวจจับทั้งหมดเลยหลังจากนั้นสองอาทิตย์ต่อมาภูเขาไฟก็ได้หยุดปะทุลาวาก็เริ่มเหือดแห้งหลังจากภูเขาไฟได้ดับไปลาวาที่ไหลลงมาก็กลายเป็นปุ๋ยและดอกไม้ก็ขึ้นเต็มเกาะไปหมดจนกระทั่งชาวบ้านเรียกเกาะนี้ว่าเกาะดอกไม้ส่วนแพนด้าที่อยู่ในกล่องก็มีเจ้าหน้าที่นำมาปล่อยคืนสู่ป่าแห่งเดิมแล้วแพนด้าตัวนี้ก็อยู่บนเกาะเดิมกันอย่างมีความสุขค่ะเรื่องนี้ก็จบแค่นี้แหละโอ้โห เกาะดอกไม้นี้ผีเสื้อเต็มไปหมดเลย น้องๆรู้ไหมว่าเรื่องนี้นะคะ มันดียังไง มันจบดียังไง คือว่านี่นะ ถ้าเกิดโจรอะไม่มาขโมยแพนด้าใช่ปะแพนด้าก็ตายตั้งแต่อยู่ในเกาะแล้ว เพราะว่าเกาะถูกลาวา ถูกภูเขาไฟระเบิดใส่หมดเลย แต่เนื่องจากโจรมาขโมยแพนด้า แพนด้าก็เลยมีชีวิตรอด และหลังจากนั้นพอโจรถูกจับแล้ว เจ้าหน้าที่ก็พาแพนด้ากลับมาคืนสู่เกาะ เท่ากับว่าแพนด้าก็ได้กลับมาคืนสู่เกาะเดิมที่สวยกว่าเดิมนะคะ ส่วนนักท่องเที่ยวสาวคนนั้น ความจริงเขาก็ เหมือนจะยังไง นิสัยก็ไม่ดีหรอกนะ ที่ทำอย่างนั้นน่ะ เอาแว่นขยายมาเผากล่องชาวบ้านเขา แต่เผอิญกล่องที่อยู่ในนั้น มันดันเป็นกล่องแพนด้าไง มันก็เลยเป็นเออเรื่องโชคดีไปนะคะ แต่ยังไงผู้หญิงคนนั้นก็มีความผิดอยู่ดีค่ะ เออ น้องๆรู้ไหมพี่ปุ๊กคิดเผื่อไว้แล้ว เผื่อเราจะได้จบแบบไม่ดี รู้ไหมถ้าเกิดเป็นจบไม่ดี พี่ปุ๊กจะทำยังไง ถ้าจบไม่ดีใช่ปะพี่ปุ๊กก็จะให้ในกล่องอ่ะ มีงูเต็มไปหมดเลย แล้วงูก็กัดคนบนเรือตายหมดเลย เป็นไง ถ้าจบไม่ดีก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่พอเออมันจบดีไง <laughs> และเรื่องราวต่อไปนี้ก็จบอย่างบริบูรณ์และสวยงามนะคะ เรื่องละเรื่องราวนี้อาจจะสั้นๆนะคะ แต่ว่า มันก็เป็นไปตามเนื้อเรื่องอะนะ เรากำหนดไม่ได้นะคะ ประมาณนี้แหละ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย